วันหยุดแต่ข่าวไม่มีหยุดหนึ่งนุชบุญมาวงศ์และจารุวรรณเอี่ยมยิ่งพานิชเจาะข่าวร้อนรอบสัปดาห์ในสุดสัปดาห์องศาข่าว
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสุดสัปดาห์องศาข่าวค่ะเจอกันวันนี้วันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันหนึ่งนุชบุญมาวงค่ะแหมเมื่อวานนี้ถ้าไปดูบรรยากาศเห็นหลายๆพื้นที่นะคะก็มีคนออกมาทำบุญกันเยอะทีเดียวนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นเป็นฤกษ์เป็นเลขสวยทีเดียวนะคะวันที่เก้าเดือนเก้าบางคนก็ถือฤกษ์เก้าโมงเช้าด้วยนะคะปีห้าเก้าด้วยนะคะก็ต้องบอกว่าคนไทยกับเลขเก้าเนี่ยถือว่าเป็นเลขมงคลนะคะเพราะว่าคำว่าเก้าเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าก้าวหน้านะคะเจริญเติบโตนะคะทั้งเรื่องของ การงานด้วยเรื่องของครอบครัวด้วยนะคะก็เลยมีบรรยากาศของการออกมาทำบุญรับเลิกดีกันค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะคะแต่ว่าสิ่งที่ยังต้องเตือนกันเป็นประจำก็คือเรื่องของสภาพอากาศนะคะโดยเฉพาะคำเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งออกมาล่าสุดนะคะมีการประกาศเตือนหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะกำลังแรงบริเวณตอนใต้ของประเทศฟิลิปปินส์นะคะก็อาจจะทำให้เกิดพายุ depression นะคะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กันยายนนะคะก็สัปดาห์หน้านี้แล้วนะคะโดยเป็นประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่หนึ่งนะคะก็ลงวันที่เก้ากันยายนเรื่องความเรื่องหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณตอนใต้ของประเทศฟิลิปปินส์นะคะกำลังจะเคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้ในวันนี้นะคะแล้วก็คาดว่าจะมีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุ depression ในระยะต่อไปและมีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กันยายนนะคะแหมเป็นช่วงวันทำงานด้วยนะคะแล้วก็อาจจะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็ขอให้ประชาชน เพิ่มความระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักกับน้ำฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะคะและที่สำคัญก็ขอให้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกว่าหลายพื้นที่ก็ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ของกรุงเทพมหานครบ่ายๆค่ำๆช่วงเวลาเลิกงานนี่แหละค่ะชอบตกกัน หนักทีเดียวนะคะทำให้สภาพการจราจรทำให้การเดินทางไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างยากลำบากแต่บางทีไปเจอพื้นที่บางจังหวัดนี่ก็ยังคงเจอปัญหาภัยแล้งอยู่นะคะอย่างวันก่อนเนี่ยมีโอกาสลงไปทำงานในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปเจอสภาพอากาศนะคะแม้กระทั่งอยู่ในป่าผืนป่ากุยบุรีซึ่งเราคิดว่าน่าจะอุดมสมบูรณ์กลับกลายเป็นว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีฝนตกลงมานะคะยังไงก็เอาใจช่วยทั้งคนด้วยแล้วก็ทั้งสัตว์ป่าด้วยเพราะว่าเท่าที่ดูนี่อาหารการกินนะคะที่ที่เจ้าหน้าที่เขาไปสร้างเป็นแหล่งอาหารไว้สำหรับสัตว์ป่าไม่ว่าจะเป็นช้างกระทิงหรือสัตว์อื่นๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะแห้งแล้งทีเดียวนะคะแต่ว่าก็ยังมีโชคดีนะคะก็ยังมี บ่อน้ำที่ทางเจ้าหน้าที่เขาไปขุดเอาไว้ให้ก็ยังพอมีน้ำประทังชีวิตนะคะแต่ว่ารู้สึกเมื่อคืนจะมีข่าวดีสักนิดนึงนะเห็นว่ามีฝนตกหนักในพื้นที่ป่าละอูนะคะก็ก็คาดว่าน่าจะเริ่มฝนมาแล้วแหละในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยเพราะว่าประจวบเองก็ถือว่าเป็นภาคใต้ก็ฝนอาจจะมาล่าช้ากว่าภาคอื่นๆเพราะว่าช่วงหน้ามรสุมของเขาเนี่ยจะอยู่สักประมาณเดือนตุลาคมนะคะยังไงก็ตาม เตือนกันนะคะให้เพิ่มความระมัดระวังเพราะว่าเห็นหลายๆจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือก็เจอกับปัญหาน้ำป่าไหลหลากกันไปพอสมควรแล้วนะคะอีกเรื่องนึงนะคะที่คงต้องตามความคืบหน้าก็เป็นเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้นะคะหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราคุยเรื่องของอ่าเหตุระเบิดนะคะรางรถไฟทำให้รถไฟของรฟทนี่ขาดออกเป็นสองท่อนเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ทำให้มีทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปการคลี่คลายคดีนะคะการติดตามตัวคนร้ายจะเป็นยังไงแต่ว่าเรื่องของการเปิดให้บริการรถไฟเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายฝ่ายก็เฝ้าติดตามอยู่นะคะเพราะว่าพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นทำให้การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟทเนี่ยเขาต้องชะลอหรือว่าหยุดการเดินรถนะคะก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการเดินทางของพี่น้องประชาชนแหมต้องบอกว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาทีไรนะคะคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดหนักที่สุดเนี่ยก็คือเป็นประชาชนผู้บริสุทธิ์ผู้ที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่รู้อิโหนอิเหน่ด้วยนี่แหละค่ะก็ก็ยังไงก็ตามต้องรอดูความคืบหน้าแต่ว่าในเรื่องนี้นะคะก็ดูเหมือนว่าจะได้ข้อสรุปแล้วนะคะซึ่งทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็จะเริ่มเปิดเดินรถสายใต้นะคะจากสถานีสุไหงโกลกนะคะตามปกติทุกขบวนตั้งแต่วันที่สิบสองกันยายนนี้แล้วนะคะแต่ว่าความคืบหน้าในเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะคะเราไปตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะกับทางรองผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะคุณทนงศักดิ์พงษ์ประเสริฐตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะท่านรองผู้ว่าคะ
ครับสวัสดีคุณหนึ่งครับ
ค่ะสอบถามความคืบหน้าในการซ่อมแซมนะคะทั้งรางรถไฟด้วยเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยต่างๆด้วยแต่ดูเหมือนว่าทางรฟท.ก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าจะเริ่มเปิดเดินรถได้ในวันที่สิบสองกันยายนนี้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็เรียนว่าอย่างนี้ครับเมื่อวานนี้ ในพื้นที่นะครับก็คือหน่วยงานทางด้านความมั่นคง ด้านหน่วยงานด้านปกครองในอำเภอโคกโพนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของพนักงานการรถไฟตำรวจทหาร นะครับร่วมกับประชุม โดยมีเจ้าหน้าที่ของส่วนของการรถไฟ ซึ่ง เป็นส่วนของการซ่อมทางและก็ยกรถนะครับได้เข้ามาข้อสรุป
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็คือ วันนี้ช่วงเย็นนะครับ การทำงานช่วงสุดท้าย
ค่ะ
ก็คือการบำรุงทางโดยการอัดหินอะไรพวกนี้นะครับแต่เรียบร้อยภายในเย็นนี้นะครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะค่ะ
ภายในเย็นนี้แต่ในระหว่างนี้ รถไม่ได้วิ่งนานครับ
อืม
ระหว่างหาดใหญ่ถึงโกลกเนี่ยสองร้อยสิบสี่กิโลเมตรเนี่ย
ค่ะ
รถหยุดการเดินรถไปนาน
ค่ะ
ช่วงที่ถูกระเบิดมีช่วงหนึ่งก็จริงแต่ว่าช่วงอื่นเนี่ยเราต้องตรวจสอบด้านความปลอดภัย หนึ่ง
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็ต้องต้องตรวจสอบด้านความความแข็งแรงของทางนะครับซึ่งไม่ได้วิ่งนานนะครับ
อืมอืม ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้น วันนี้เป็นคู่ขนานกันไป
อืม
ฝ่ายซ่อมทางบำรุงทางอัดหิน
ค่ะ
ทำงานไปหน้างานนะครับ
ค่ะค่ะ
ส่วนของด้านความมั่นคง
อืม
ซึ่งได้คุยกับทหารเรียบร้อยก็คือมีการตรวจสอบสภาพทาง
ค่ะ
ตรวจสอบด้านความมั่นคงด้านความปลอดภัย
ค่ะค่ะ
ทั้งหมดนะครับ
ซึ่งก็จะสแกนอย่างละเอียดทั้งสองร้อยกว่าอ่าสองร้อยกว่ากิโลเมตรเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็พอวันนี้เสร็จแผนก็คือพรุ่งนี้นะครับ ทางการรถไฟนะครับนำโดยผู้ว่าการแล้วก็ผมเนี่ยผมจะลงเดินทางลงไปวันนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
พรุ่งนี้ก็จะนั่งรถทดลอง นะครับ จากหาดใหญ่ถึงโกลกนั่งรถไฟนี่นะครับลองจากหาดใหญ่ถึงโกลกเพื่อความมั่นใจแล้วก็ในเรื่องของการตรวจสอบด้วยกันพร้อมกับ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
ด้านพลังมวลชนในเรื่องของโคกโพ อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีซึ่งเป็นที่เกิดเหตุนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็จะร่วมมาแสดงพลังพลังมวลชนในเรื่องของการป้องกัน ในเรื่องของ การเดินทางของผู้โดยสาร
ค่ะ
ใน เส้นทางตรงช่วงที่เกิดเหตุนะครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่ง พอทดลองเสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็ต้องเรียนว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดวันที่สิบสอง
อืม
เราเปิดเดินรถ ทะลุจากหาดใหญ่เข้าโกลกทะลุเลยนะตอนนี้ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
การขายตั๋ว
อืม
พรุ่งนี้คนที่เดินทางโดยรถไฟก็สามารถเดินทางเข้าสู่พื้นที่จากใต้หาดใหญ่ลงไป
ค่ะ
นะครับทั้งหมดก็คือเรียนว่าสามารถ มาซื้อตั๋วแล้วก็
อืม
เดินทางได้ตั้งแต่พรุ่งนี้ส่วนคนที่จองตั๋วล่วงหน้าแล้วที่มีตั๋ว
ค่ะ อืม
ที่เดินทางตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะครับเพื่อเข้าใต้พื้นที่หาดใหญ่ลงไป
ค่ะ
ก็สามารถใช้ตั๋วเดิมนะครับ
อื
เข้ามาเดินทาง
ม
สู่ปลายทางสุไหงโกลกได้
ค่ะค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ทั้งเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของความปลอดภัยด้วยแล้วก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้ด้วยนะคะ
ครับครับผม
แต่ว่าเท่าเท่าที่เราทำงานตลอดทั้งหลายๆวันที่ผ่านมาเนี่ยการซ่อมบำรุงทางเนี่ยค่ะก็เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้เนี่ยนะคะแต่ว่าแต่ว่า มีการประเมินไหมคะว่าการให้บริการเนี่ยมันจะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่ท่านก็อธิบายว่าไม่ได้ใช้มาหลายวันเนี่ยอาจจะต้องตรวจสอบกันค่อนข้างเข้มงวดหน่อยอะค่ะ
ครับก็เรียนว่าจริงๆแล้วเรามีหน้างานของเราซึ่งเป็นระดับสารวัตรลงทางในตัวทางนะครับ
ค่ะค่ะ
เขาก็ดูแลรักษาพื้นที่อยู่แล้วนะครับโดยโดยสภาพเนี่ยเขาจะดูแลสภาพทางนะครับเห็นแล้วส่วนการสภาพทางนี่เชื่อมั่นว่าไม่มีปัญหาอะไรเลย
อืม ค่ะค่ะ
ส่วนด้านด้านความปลอดภัยก็คือทางทหารก็สร้างความมั่นใจในเรื่องของการตรวจพื้นที่ตั้งแต่
ค่ะ
หาดใหญ่ถึงโกลกนะครับตั้งแต่วันนี้
อืมอืม
แล้วก็คือคือเรียนมาอย่างนี้ก่อนเปิดทางนี่ยังไงเราต้องตรวจใกล้กับเวลาที่เปิดมากเพราะว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
จะได้ตรวจสอบความชัดเจนส่วนช่วงเช้าทุกวันเป็นไปตามแผนช่วงเช้าทุกวันนี้ทำมานานแล้วในเรื่องของการตรวจสภาพทางก่อน
ค่ะ อืม
การเดินรถขบวนเที่ยวแรกของหาดใหญ่ยะลาคือยะลาจะมีรถต้นทางอยู่สองขบวน
ค่ะ
ขึ้นมาหาดใหญ่กับลงไปโกลก
อืมอืมค่ะ
นะครับ แล้วก็ที่โกลกจะขึ้นมาทางหาดใหญ่หนึ่งขบวนเพราะฉะนั้นเช้านี้จะปล่อยรถพร้อมๆกันสี่ขบวน
อ๋อค่ะ
นะครับ
ค่ะ ค่ะ มีการประเมินความเสียหายไว้ไว้แล้วหรือยังคะ ตั้งแต่หลังเกิดเหตุมา ทั้งเรื่องความเสียหายที่เกิดต่อทรัพย์สินของการรถไฟเอง ความเสียหายต่อชีวิตของเจ้าหน้าที่การรถไฟ แล้วก็สิ่งที่อ่าเราต้องหยุดเดินรถไปเนี่ยมันทำให้สูญเสียไปมากน้อยแค่ไหนอะคะ
เรียนว่าเรียนว่าตอนนี้ยังยังยังไม่พร้อมขนาดนั้นเพราะว่า
อืม
เรามีเรื่องของการทั้งบำรุงทางนะครับแล้วก็เรื่องของตั๋วเรื่องของการขนถ่ายทางรถยนต์นะครับเรื่องของการเสียโอกาสอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอสักระยะหนึ่ง
ค่ะค่ะ อืมอืม ค่ะ อืมอืม ค่ะค่ะ
เพราะตอนนี้เราคงจะเร่งรัดในเรื่องของการไปทำงานหน้า
ค่ะ
ให้เปิดการให้บริการกับผู้โดยสารให้เร็วที่สุด
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนนะนะคะ
ครับครับผม
ค่ะค่ะ แต่ว่าเท่าที่ดูนี่ประชาชนในพื้นที่แหมได้รับความเดือดร้อนกันเยอะทีเดียวนะคะ เพราะว่าคนทางใต้แถวๆนั้นเขาก็ใช้บริการรถไฟเยอะนะคะ
ใช่ครับอันนี้ก็คือสิ่งที่การรถไฟเนี่ยจริงๆแล้วพยายามพยายามที่จะให้บริการมาตลอดเวลาไม่ว่าจะเกิดเหตุยังไงคนของการรถไฟก็พยายามให้การสนับสนุนเพราะฉะนั้นต้องเรียนว่าคนในพื้นที่ถ้ามีการข่าวหรืออะไรนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือรถไฟได้รับความเสียหายอันเนื่องมาจากว่าสภาพทาง
อืม
สภาพทางถ้าไม่สภาพทางไม่เสียหายก็คือรถไฟก็เดินปกติเพียงแต่ว่าเมื่อสภาพทางเสียหายรถไฟต้องซ่อมบำรุงด้วยความยากลำบากอย่างที่บอกครับ
อืมอืม ค่ะ ค่ะค่ะ
การขนเครื่องไม้เครื่องมือเข้าไปเป็นลักษณะวันต่อวัน
อา
วันต่อวันคือถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยของสามวันก็เสร็จแล้วเนื่องจากว่ามันทำต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
ไม่หยุดแต่อันนี้เครื่องไม้เครื่องมือขนเข้าขนออก
ค่ะ อืมอืมอืม
แล้วระยะเวลาในการทำงานก็คือแปด โมงกว่าๆก่อนหน้านั้นเขาขนเครื่องมือเข้าไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พอเย็นประมาณสิบหกเขาต้องเก็บเครื่องมือเครื่องไม้เนี่ย
ก็ต้องออกนอกพื้นที่
กลับออกนอกพื้นที่เพราะเป็นพื้นที่ที่อยู่ในป่าต้องต้องไปเห็นหน้างานนะฮะพื้นที่อยู่ในป่า
ค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วการลำเลียงวัสดุอุปกรณ์ต่างๆก็ค่อนข้างลำบาก
ค่ะค่ะ
นะครับทำงานอยู่บนพื้นฐานของความเสี่ยง
อืม
การขนอุปกรณ์เข้าไปค่อนข้างลำบากแล้วก็การทำงานระยะเวลาจำกัด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ซึ่งก็คงต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่นะคะ ทั้งเจ้าหน้าที่กองการรถไฟเอง แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่ให้ความร่วมมือกันเนี่ยนะคะ แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องถือว่าเป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของการรถไฟเลยนะคะ ที่เจอกับเหตุการณ์ความไม่สงบในครั้งนี้
ครับ
กระทบต่อขวัญกำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติยังไงบ้างไหมคะ
ก็เห็นว่าจริงๆแล้วก็ต้องเห็นว่าเจ้าหน้าที่นี่ก็เราก็พยายาม สร้างข้อมูลข่าวสารในเรื่องของการที่ให้หน่วยงานความมั่นคงมาตรวจสอบและก็ยืนยันในเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ อืมอืม
เพราะว่าต้องเรียนว่าอย่างเพื่อน บาดเจ็บเพื่อนเสียชีวิตนะครับมีผลกระทบอันนี้เราก็
ค่ะค่ะ
ผู้บัญชาเนี่ยผมก็ลงพื้นที่สองสามครั้งนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะลงพื้นที่อย่างกระทั่งเปิดทางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ต้องเป็นขวัญกำลังใจกันแล้วก็ไปสร้างความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยร่วมกับฝ่ายความมั่นคงนะครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ยังไงก็ฝากกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ เพราะว่าเห็นวันนี้ท่านรองผู้ว่าก็จะเดินทางลงไปในพื้นที่ แล้วก็จะมีการทดสอบอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ถ้ามั่นใจในความปลอดภัยแล้วก็ไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะมีการเปิดเดินรถได้ให้บริการประชาชนได้
ครับ
สิบสอง กันยายนนี้นะคะ
ครับผมครับผมขอบพระคุณมากครับ
ค่ะค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ